คนพวกนี้มาเป็นรัฐบาลดูบ้างนะเพราะทุกรัฐบาลไม่ว่าจะรัฐบาลไหนขึ้นมาคนพวกนี้ ก็มานั่งวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไอ้นั่นก็ไม่ถูกไอ้นี่ก็ไม่ได้เรื่องไอ้นั่นก็เฮงซวยสังกะบวยคิดเหมือนคุณนะแล้วความคิดนี้คุณคิดมายังไงคิดมานานหรือยังมันเป็นไง
เหมือนกับว่าเขาก็เป็นกลุ่มเอยเป็นพันธมิตรเป็นอะไรมากมายแล้วเขาก็บอกมีข้อมูลสนับสนุนแน่นหนามากมายเป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็เป็นผู้ที่มีความรู้และทำได้ดีกว่ารัฐบาลอีก
เออ เอา วันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันสักหน่อยนะก็นั่งคิดมานานนะเพราะตัวผมเองเนี่ย ผมอยู่ในแวดวงของคนที่ต่อต้านคุณทักษิณรัฐบาลของคุณทักษิณมาเนี่ย เกือบยี่สิบปี ก็ผมเนี่ยเป็นระดับแกนนำคนหนึ่งละทั้งในสภานอกสภา ก็พอจะเข้าใจวิธีคิดความรู้สึกของคนพวกนี้ ผมก็เคยคิดเหมือนที่คุณถาม เออ ถ้าให้คนพวกนี้เนี่ย มันมาเป็นรัฐบาลดูมั่ง มันจะเป็นยังไงอ่ะ จะดีไหม มันจะทำให้บ้านเมืองเนี่ย มันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะมีความรักความสามัคคีเหมือนที่คนพวกนี้ต้องการ แล้วก็เศรษฐกงเศรษฐกิจต่างๆทั้งหมดเนี่ย คนมันคงจะเงินทองคงจะคล่องตัว ประชาชนมันก็ไพร่ฟ้ามันก็น่าใส เพราะพวกนี้เนี่ยโอ้โหวิเคราะห์วิจารณ์ทางด้านเศรษฐกิจทั้งในประเทศต่างประเทศนี่ เป๊ะเป๊ะ เฮ้ย น่าจะเอามาทำงานดูมั่ง มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วบางคนก็พูดเรื่องการศึกษามันต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นั่นไอ้นี่มันลดช่องว่างคนยากคนจนความรู้มันไม่ธรรมดา มันน่าจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษากระทรวงพัฒนาสังคมแล้วก็เรื่องเออการเกษตรมันเก่งอ่ะ แล้วเหมือนที่คุณบอก ไม่ธรรมดาบางคนโอ้โห ออกมาด่ารัฐบาลนี่เปล่าเปล่าเปล่าน้ำหูน้ำตาปากคออะไรนี่ไหล แบบ มันด่าได้สะใจ น่าเป็นโฆษกรัฐบาล เป็นโฆษกรัฐบาลมันคงโอ้โหถึงเว้ยเออ นี่แหละ เราก็เห็นคนที่ได้แต่พูดพูด น่าจะเอามาเป็นรัฐบาลดูบ้าง พี่น้องประชาชนที่นิยมชมชอบเขา จะได้เห็นฝีมือ เขาเสียทีหนึ่ง อย่าคิดว่าเขาดีแต่พูดอ่ะ ลองให้เขามาทำดูบ้าง ผมยังแปลกใจนะ ว่าตอนที่พลเอกประยุทธ์ทำการปฏิวัติรัฐประหาร ทำไมไม่เอาคนพวกนี้ ไปเป็นรัฐบาลดูบ้าง เออ น่าจะเอาไปเป็นรัฐมนตรีบ้างเอาไปเป็นบอร์ดไปเป็นฝ่ายบริหารนู่นนี่บ้าง
แสดงว่าสมัยปฏิวัติอาจารย์เขาเชิญมาเป็นได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ก็เชิญได้เลยเนี่ยคนที่พูดเปล่าเปล่าเนี่ยแหกปากตะโกนอยู่เนี่ย แล้วก็นักวิเคราะห์วิจารณ์นักเศรษฐศาสตร์นักการศึกษาพลเอกประยุทธ์เอามาได้เลยแต่ทำไมไม่เอาผมจึงงงมากว่าทำไมอ่ะทั้งทั้งที่เก่งกล้าสามารถขนาดล้มรัฐบาลทักษิณได้ แต่เวลาพลเอกประยุทธ์ปฏิวัติอ่ะไม่เอาเนี่ย เป็นความพลาดของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าหรือว่าพลเอกประยุทธ์ อาจจะรู้เช่นเห็นชาติคนพวกนี้มันเก่งเรื่องพูดดีกว่ามันไม่ใช่เก่งเรื่องทำ ก็เลยไม่เอามาอย่างนั้นหรือเปล่าแต่บางคนนะผมก็เคยเห็น ว่าเขามีตำแหน่งทางบริหาร ในภาครัฐภาคเอกชนหรือหน่วยงานบางหน่วยนะบางคนเท่าที่ผมเคยเห็น ก็ไม่เห็นประสบความสำเร็จอะไร นะแล้วก็ไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้ ก็สักแต่ว่าไปเป็นเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็มี นะเฉพาะบางคนเท่านั้นเองทีนี้สิ่งที่บุคคลเหล่านี้ทำมานะเท่าที่ผมเห็นมาในตลอดชีวิตทางการเมืองของผม ผมเห็นว่าสิ่งที่เขาทำกันอยู่แล้วได้สร้างชื่อเสียงให้กับเขาก็คือ สื่อ ทางด้านทีวีวิทยุโทรทัศน์ คนพวกนี้ ก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงสังคมได้ยินได้ฟังจนกระทั่งรู้จักคนนั้นคนนี้แต่ยังไม่เคยเห็นว่า ทำงานทำการอะไรของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันที่ประสบความสำเร็จ นอกจากทำงานทางด้านสื่อเท่านั้นถามว่าทำงานทางด้านสื่อที่ประสบความสำเร็จแล้ว มันถึงขนาดเป็นเจ้าของช่องเองเป็นเจ้าของกิจการเองดูแล้วท่าทาง จะร่ำรวยจากการทำสื่อจริงๆจังๆมีไหม เท่าที่ผมสังเกตดู ก็ไม่เห็นมีใครนะ ย้ายจากช่องโน้นไปย้ายจากช่องนี้มาเอาย้ายจากช่องใหญ่มาสู่ช่องเล็กย้ายจากสู่ช่องเล็กไปเล็กกว่าหรือไม่อย่างนั้นบางคนก็หายหน้าหายตาไปเลย ก็แปลว่า ทำรายการทีวีวิทยุ ก็ดูจะอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ จะว่าไม่ประสบความสำเร็จก็จะแรงเกินไปยิ่งสมัยยุคลุงตู่ตอนทำการปฏิวัติกลุ่มคนพวกนี้ไม่รู้จะด่าใครอ่ะ มันก็เลยทำให้คนพวกนี้เงียบเงียบไปนะฮะการทำรายการทีวีวิทยุก็งั้นๆแหละเพราะมันหาคนที่จะด่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นชิ้นเป็นอันไม่มีแล้วรวมทั้งรัฐบาลตอนนั้นที่มาจากการปฏิวัติเขาก็ควบคุมการเสนอข่าว จึงทำให้คนพวกนี้ดูจะเงียบเงียบไปเหยื่อหมด ก็ เงียบสงบไม่ค่อยมีอะไรพอมาตอนนี้นะโอ้โห มันเหมือนเหยื่ออันโอชะมาแล้ว ก็คือคุณทักษิณตระกูลคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณเขาจึงประสบความสำเร็จ จาก อาชีพเก่าอาชีพเดิมอาชีพของการต่อต้านขับไล่ของเขา แปลว่าตอนนี้เป็นไงคนพวกนี้คึกคักรวมตัวกันโอ้โหเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอันกันเลย แม่แยกกันทำหน้าที่กันคนละที่คนละมุมคนละคอนเทนต์ล่อกันเข้าไป ล่อใครครับ ล่อคุณทักษิณ ล่อเพื่อไทย ซึ่งถือว่าเป็นเหยื่อที่ดีที่สุด ทำแล้วมันที่สุดถ้าผมเป็นคุณทักษิณนะผมจะไม่ห้ามเขาแล้วก็ เขาอยากจะด่าอยากจะว่าอยากจะโจมตีกล่าวหาอะไรก็ปล่อยปล่อยเข้าไปอย่าไปฟ้องร้องเขา เพราะว่า ถ้าไม่มีคุณทักษิณสักคนเดียว คนพวกนี้มันไม่มีอะไรที่จะทำมาหากินนะ เพราะถือว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นเหยื่ออันโอชะที่ทำให้เขาทำมาหากินได้ไม่อดตายแม่ก็อยากให้คุณทักษิณเนี่ยแล้วก็ตระกูลของคุณทักษิณอนุเคราะห์ให้เขาทำมาหากิน นึกว่าทำบุญทำทานให้กับเขาเถอะนะอย่าไปเที่ยวห้ามอย่าไปเที่ยวฟ้องร้องอะไรเขาเลยอย่าไปปิดปากเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาอดตายนะครับอันนี้ก็ผมมองดูว่าถ้าลองเอาเขามาเป็นรัฐบาล มันจะเป็นความหวังของประชาชนไหม เขาจะทำได้สำเร็จดังที่เขาพูดวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์แต่ละเรื่องโอ้โหแต่ละเรื่องที่พูดนี่ยังรู้ดีรู้ เก่งเหลือเกินแน่เหลือเกิน ยังก็โอ้โหสุดยอดเลิศเลอ perfect อะไรอย่างนั้นน่ะนะ เอาในขณะเดียวกัน ลองให้ คุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊ง แล้วก็พรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยสสพรรคเพื่อไทย ลองมาทำสื่อดูบ้าง เพราะพวกนั้นไปเป็นรัฐบาลแล้ว คุณลองมาเป็นสื่อสิ แล้วลองนั่งวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นั่งด่านั่งกล่าวหานั่งโจมตี รัฐบาลที่มาจากพวกนี้สิ ดูสิว่าคุณทักษิณและคณะจะประสบความสำเร็จไหม <laughs> น่าคิดนะผมมองดูแล้วเออ ก็อาจจะมีคุณอดิศรเพียงเกตนะ ก็มาเป่าแคนแต่งกร ใครก็จะไปดู น่าเบื่อจะตาย หรือก็อาจจะมีคุณณัฐวุฒิมาทอล์กโชว์ ก็ได้แค่นั้น คนอื่นหรืออาจจะมีคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็เป็นนักพูดคนหนึ่ง มาจัดรายการผมว่าก็ไม่เหมือนคนพวกนี้หรอกก็อาจจะมีคุณอนุทินหมอชลน่านที่อภิปรายในสภาเก่งก็อาจจะพอพูดได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามาอ่านข่าวมาวิเคราะห์ข่าววิจารณ์ข่าวใส่สีตีไข่ในข่าวจับแพะชนแกะในข่าวจะเหมือนคนพวกนี้หรือเปล่า ไปไปมามาผมว่าถ้าเอาซีกเพื่อไทยซีกคุณทักษิณ มาเป็นสื่อ ทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมเชื่อว่าไม่มีใครดู เจ๊ง พวกนั้นก็เหมือนกัน ขืนเป็นรัฐบาลต่อไปคุณรู้เปล่าว่าเกิดอะไรมันจะด่ากันเองทะเลาะกันเอง เพราะเคยอยู่กลุ่มเดียวกันก็ทะเลาะกันมาแตกกันเองเยอะแยะไปหมดแล้ว เห็นไหมว่าตอนนี้ กลุ่มเดิมที่ยังเป็นพันธมิตรก็ไปเป็นรัฐบาลกลุ่มที่เป็นกปปปส ก็ไปเป็นรัฐบาลกลุ่มที่ต่อต้านคุณทักษิณก็ไปเป็นรัฐบาลคนละพรรคนู้นพรรคนี้ ก็แปลว่ามันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนแต่ถ้าลองเอาไปรวมกันเมื่อไหร่ วงแตก แต่ถ้าแยกกันด่าแยกกันว่าเขาก็ยังทำมาหากินได้ เรื่องนี้ มีข้อสรุปว่า ทางใครทางมัน บางคนชีวิตเกิดมาเพื่อดีแต่พูด บางคน ชีวิตเกิดมา ก็ดีแต่ทำทำได้แต่อาจจะพูดไม่ได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่มีใครดีกว่าใครไม่มีใครวิเศษกว่าใครและก็ไม่มีใครเลวที่สุดและก็ดีที่สุด